ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณแมทภีรนีย์คงไทยครับ ก็สำหรับแฟนคลับของน้องแบมแบมนะฮะติดตามอัลตร้ามีกันได้นะครับเอาเลยฮะขอได้เชิญเลยครับ โอเคนะฮะคุณแอนดี้ฝั่งนู้นเลยนะครับ
สวยมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้คุณแมททักทายแฟนๆนิดนึงครับ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ แมทภีรนีย์นะคะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้คุณแมทอีกทีนึงครับ เอาเลยฮะคุณแมทก็เรียกได้ว่ารูปร่างดีแล้วก็สวยอยู่ตลอดเวลาแบบนี้มีเคล็ดลับอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ก็อย่างที่บอกไปเลยค่ะ แมทค่อนข้างเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
ครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเป็นเรื่องที่แมทให้ความสำคัญมากๆเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วด้วยค่ะ ก็พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย แล้วก็ทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะ
เรียกได้ต้องดูแลตัวเองไงหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย
ก็จริงๆก็ติดไปแล้วแมทคิดว่าส่วนใหญ่ของเราน่าจะติดไปแล้วนะคะ ก็ พยายามคือจากที่เราคิดว่าเราดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว แต่พอมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบว่า โรคระบาดหรืออะไรหรือเป็นหน้าหวัดอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาหารการกินมันช่วยเราได้มากจริงๆ
ครับ
และที่สำคัญคือต้องครบ5หมู่ อย่างที่บอกว่าถ้าเราทานครบ5หมู่คือมันเหมือนเป็นเกราะป้องกันให้เราไปแล้ว
ทานอาหารถูกไหมครับผมเลยว่าคุณแมทเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับของผู้หญิงยุคใหม่ที่นะครับไม่ว่าจะมีงานยุ่งขนาดไหนอ่ะก็ยังไม่ลืมที่จะดูแลตัวเองในการกินอาหารให้มันครบถ้วนโภชนาการวันนี้คือสำคัญมากๆเลยครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับมิวส์ของอัลตร้ามีและเรนาต้าในประเทศไทยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องยอชยงศิลป์วงพนิษฐ์นนท์ด้วยครับ
ขอเสียง คุณวิโดเชิญฮะตรงกลางเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องยอดฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ขยับตรงกลางอีกนิดนึง
ครับ
หล่อไหมฮะ
โอ้
น่ารักไหมครับ โอ้โหเอาอย่างนี้ก่อนอื่นให้น้องยอดทักทายแฟนคลับนิดนึง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม
<laughs> โอ้โหเพิ่งเปิดตัวค่ายด้วยนะน้องยอดนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน
ปีนี้เราตั้งใจมากๆในการที่อยากจะ ให้มีโอกาสประชาสัมพันธ์นะครับตัวผลิตภัณฑ์เรนาต้าอัลตร้ามีของเรา เพราะฉะนั้นนะครับน้องยอชในปีนี้นะครับก็จะมาเข้าร่วมในการช่วยประชาสัมพันธ์นะครับผลิตภัณฑ์เรนาต้าอัลตร้ามีของพวกเรานั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งสำคัญเลยครับ
ครับผมแล้วทำไมถึงเลือกน้องยอชฮะ
คือ ถ้าพูดว่าเขาหล่อนี่มันทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม คือนอกจากน้องนะครับ หล่อเนี่ยถ้าถามผมคือน้องเป็นคนที่ดูแลตัวเองมากๆ และเราต้องการเขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่นะครับในการที่จะบอกต่อผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับเรา
อืม
เพราะเรารู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย
อืม
เนี่ยก็เป็นแบบ เป็นน้องยอดเท่านั้นอ่ะ
ต้องน้องยอดเท่านั้นมิวส์ให้กับทางเรนาต้า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็อยากจะขอบคุณทางแบรนด์เรนาต้าด้วยนะครับ ที่ให้ผมมาเป็น Muse คนแรกของทางแบรนด์ด้วยครับ
อือหือนี่ไงลองแล้วใช่ไหม
ลองแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไงเป็นยังไงเรนาต้า
ตอนที่ผมได้ทานเรนาต้าอัลตร้ามีรสโกโก้นะครับ รู้สึกว่ามันทานง่ายเหมาะกับคนที่แบบตารางงานค่อนข้างเร่งรีบแบบผมมากๆ
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันสามารถทานเป็นอาหารทดแทนอาหารมื้อหลักได้ด้วยครับ
นี่
แล้วก็อร่อยด้วยครับผม
โอ้โหนี่นะครับพี่เอ็ดดี้ฮะมิวส์
จริงจริงๆเพราะว่ารู้เลยว่าตารางน้องแบบแน่นมากๆแต่วันนี้น้องก็ยังแบบโอ้ให้เกียรติแบรนด์เราขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
ครับผมต้องพูดพี่วินโดว์บ่อยๆนะ
ๆโอเค
<laughs> โอเคน้องยอดอย่างนี้คือในบทบาทของมิวส์เรนาต้าเนี่ยเราจะได้เห็นน้องทำอะไรบ้าง อย่างนี้ดีกว่า
น้องยอดเป็นคนบอกเลยดีกว่านะครับ
ยอดน้องยอดแล้วกัน น้องยอดจะทำอะไรให้เรนาต้าบ้าง
บอกเลยว่าอัดแน่นตลอดทั้งปีแน่นอนครับผม ไฮไลท์ก็จะมี digital ad นะครับ แล้วก็
ครับ
Exclusive Fashion Set นะครับและที่สำคัญนะครับ จะมี fan meet ของผมที่ทำร่วมกับทาง
โอ้จริงเหรอมี fan meet ด้วยเหรอ
มี
ร่วมกันกับทางแบรนด์เรนาต้า
ใช่แล้ว คือต้องแอบกระซิบได้ไหมเนี่ยว่า
ยังไงยังไง
แอบวันนั้นเนี่ยไปถ่ายมาบอกเลยว่าโอ้โห สรุปแล้วนี่เราชอบผู้ชายหรือเราชอบผู้หญิงวะ
เฮ้ยอะไร
แต่มีลูกแล้วนะมีลูกแล้วนะ
เออ
บอกเลยนะครับสุดยอดจริงๆ
น้องย้อนไปถ่ายไปเรียบร้อยแล้วเหรอ
เอ้ยไม่ อุบไว้ก่อน
เอาไม่รู้
ผมไม่ได้เลย
ก็ไม่รู้แหละแต่ปีนี้มีกิจกรรมแน่นอน
มีแน่นอน
fan meeting รอเลยนะฮะ
ทางไปลองตัวเรนาต้าอัลตร้ามีรสโกโก้ด้วยนะครับผม อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแลสุขภาพนะครับผมทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจด้วยครับผม
ครับซื้อไหมซื้อไหม แหมต้องซื้อนะพูดแล้วนะพูดแล้วนะโอเคนะครับก็ยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องยอดด้วยนะครับขอบคุณมากนะฮะโหดมากเดี๋ยวน้องยอดกับพี่วิโดยังอยู่บนเวทีกับเรานะครับ
ครับผม ครับ ครับ
โอ้โหนี่แล้วก็คุณแมทภีรนีย์ด้วยก็ทดลองมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ confirm ว่าดีจริงนะครับเหมาะสำหรับคนที่โอ้โหอาจจะแบบไม่มีเวลาเร่งรีบนะฮะก็นี่เลยครับเรนาต้าอัลตร้ามีนะครับและก็ในส่วนพิธีการวันนี้นะครับงานแถลงข่าว BRAND NEW RENATAR PRESS CONFERENCE A MAGICAL SHOWCASE นะครับ